รับซองเปล่านะครับบริเวณโรงช้าง นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ทุกเรื่องนะคะ
อ่ะโอเค ครับขอบพระคุณช้างทุกเชือกครับ FC ทุกท่านที่
เรามาดู ถ่ายภาพถ่ายรูป
เข้ามา ครับ
รวมนะคะเก็บภาพสวยๆบรรยากาศ
กดติดตามกดไลค์เข้ามาร่วมงานของเราในวันนี้
ภาพสวยๆนะคะ
เราก็ไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากวิดีโอดีๆให้พวกท่านได้ดูได้ฟังได้รับชม
ปิดงานนะคะบรรยากาศปิดงาน
ครับ ถ้าหุ่นเลยเด้อตั้งเกยเด้อเด้อซ่อมสีชมพู นี่ค่ะเขาเผาให้พี่น้อง
ว่า เจ๊ไพบูลย์ ทองคำ
บัวบาน
ช้างต่อแถวรับนะครับรับ ซองฝั่งนู้นนะครับ
อันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ให้แม่หาพาลูกชายกลับบ้านนะคะพาเจ๊กลับบ้านนะคะ
ครับต่อครับผมต่อครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับก็ยังไงชาวช้างนะครับเรามีนัดกันวันที่ 19 นะครับ งานกฐินช้างถ้าเรามีเวลาว่างนะครับฉะนั้นก็ FC ทั่วฟ้าเมืองไทยอยากจะทอดกฐินอยากจะทำบุญกฐินที่ยังไม่ทำบุญกฐินก็แล้วแต่นะครับ
นี่นะคะเป็นภาพครอบครัวน่ารักน่ารักนะคะ
ก็ให้ รวบรวมปัจจัยนะครับเข้ามาร่วมได้ในวันสุดท้ายของเทศกาลกฐินคือวันศุกร์ที่ 19 ที่จะถึงนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้นะคะ พี่แป๊บซี่มายืนรอเจ๊ไพนะคะ จะได้พา
วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกสิ่งทุกคนทุกท่านเลยนะครับสิ่งทุกอย่างก็
เจ๊ไพกลับบ้านนะคะ
เป็น
นี่นะคะสามหนุ่มมารอรับคุณเจ๊นะคะรอรับคุณเจ๊กลับบ้านด้วยกันนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นมงคลนะครับกับทุกคนช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง ความเป็นมงคลจงเกิดขึ้นกับทุกคนทั้งคนและช้างนะครับขอให้ ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสิ่งที่ อะไรที่เป็นอุปสรรคต่างๆก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีมีความสุข ร่ำรวยเงินทองเหมือนเสียบัวบานในวันนี้นะครับหนักคอ นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ช้างแสดงครับผม ครับอีกอย่างนะครับพี่น้องควานช้างนะครับ
มาดูต่อนะ
ขอแรงนะครับ
โอ
อีก้
อยาก
นะครับก็คือ
มีลูกแบบนี้เหรอจะอ้วน
ได้สับปะรดแล้ว
โอ้
ขอให้ พี่น้องควานช้างนะครับ
โอ
ทุกท่าน้นะครับช่วยกันทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ ทำความสะอาดให้ด้วยนะครับก็ เป็นการ นะครับ ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือนะครับช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับก็ ครับ
โอ้จกงวง
ตัวน้อยกว่าเพื่อนเลยนะคะนี่ ตัวเล็กตัวจิ๋ว พี่ปอมแปมคืองามแท้ พี่ปอมแปมนะคะนี่
ธงชัย โชคไพศาลทับทิมปีเล็ก
นี่นะคะ หนุ่มรอเราก็รอ
มะลิขวัญใจวิงโก้น้ำมนต์ออมสินกระแต
เจ๊ไพนานแล้วนะคะนี่
โมเหภู สมบูรณ์สมหวังบ่อพลอยผู้ทราย นะครับเนเปียภูนทรัพย์เสาห้าป๊อกแป๊กลำพูนบุญมีฟ้าใส น้องมุกทองคูณนวลจันแตงโม
เอาต่อค่ะสามหนุ่มได้กลับมา ส่งเจ๊กลับบ้านนะคะคุณแม่วิ่งมาไม่ทัน เสร็จสิ้นการส่งเจ๊ ส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัย เอาลูกสาวเอาแม่เขาไปเที่ยว ไปสามหนุ่มกลับบ้าน
เราไปทางลัดกัน
กลับข้างหลังเลยกลับทางลัดเลยนะคะ ไป ปิดท้ายด้วย พี่เบ้นนะคะกลับบ้านทางลัด โอ้เรามาเดินทางป่านะคะ เรามาเจอไอ้ชิมุหมอตา ฮะ เรามาเจอ โชคชัยเป่า งวงนะคะแม่คะเห็นไหมคะ เดี๋ยว เป่าโหวตนะโชคชัยเป่าโหวตนะคะ ตกมันด้วยนะคะแม่ ไปแล้วนะโชคชัย นี่ก็จบ งานแล้วนะคะมาถึงบ้านแล้วสามหนุ่มโลมาถึงบ้านแล้วนะคะโห ร้อนมากเลยนะคะ วันนี้แม่ควานก็ได้ โรงสับปะรดนะคะ หนึ่งตรงนะคะนี่ มาส่งถึงบ้านแล้วลูกชายเรา ได้กินสับปะรดแล้วนะคะ นี่นะคะกลับถึงบ้านพี่เว้นก็มาผูกใต้ ต้นไม้นะคะเย็นสบายนู่น ไปดู เจ้าหนุ่มนะคะ โอ้ ยังตื่นเช้ามาตื่นมาตั้งแต่ตี 5นะคะ นี่นะคะคุณตาเกต มาดูลูกชาย กลับมาจากวัดก็มาอาบน้ำเองเลยนะคะพ่อแม่ค่ะ
ดีๆหน่อยดีๆหน่อย
คุณพ่อบอกว่าดีๆหน่อยดีๆหน่อย
สูงนอนตรงไหนสูง สูงค่อยๆค่อยๆ มานี่ มานี่ มา สูงก่อนสูง
โอ้เย็นสบายไม่ต้องให้พ่ออาบให้เลยอาบเองก็เป็นคุณพ่อ
ล้าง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 
โอ้ตึงหลังด้วยโอ้
ล้าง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 
ดีนะไม่รู้จักซ้ายเอาใส่ซ้ายใส่ขวาเดี๋ยวคุณพ่อต้องหัดซ้ายหัด ซ้ายหัดขวาแล้วนะคะต่อไป
มาจะช่วยมา
เดี๋ยวไปดูทางโน้นดีกว่าคุณพ่อ
หมุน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  หมุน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 
หมุน
หมุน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  หมุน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  หมุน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 ซ้ายหมุนซ้ายหมุน หมุนหมุน
โอ้ชื่นใจ
มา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 
นี่นะคะดูลูกชายอาบน้ำ กลับมาจากร้อนๆ คุณแม่ว่าน้าเพี้ยไหมคะ แม่ควันบอกว่าน้าเพี้ยน้าเพี้ย เห็นหน้าก็ต้องกัดฟันเลยนะคะแม่ เดี๋ยวลูกชายเราเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็ต้องขอปิดคลิปให้ลูกชายนอนเว้นก่อนนะคะกินหญ้าให้หญ้าให้อาหารแล้วก็ นอนเว้นนะคะแม่ค่ะ หันหน้ามานี่แล้วมาปิดกล้องเลยแล้วแล้วแล้ว
เอา
ไม่เอานะหาไม่เล่นไม่เล่นลูกไม่เล่น ไม่ร้อน ไม่ร้อนครับโอ้ สำหรับคลิปนี้ก็จบด้วยภาพสวยๆจากคุณพ่อและคุณลูกชายนะคะ
ตาหวานหน่อยบุตร
ตาหวานอีก
ตาหวาน
โอ้มีตาหวานอีกไหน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 
ตาหวานดีๆบุตรบุญตาหวาน
เดี๋ยวนะคะ
ไหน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 อยู่ไหนไหนไหน
ไหนอยู่ไหนตาหวานอยู่ไหน
ไหน
โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่องพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ